สีมันนีงามทุกคนเลยงามขนาดเฮาเอาไปตองปกเอานี่เรียบร้อยเลยป้าลึงคักเทย ตื่นมาบานันนีอากาศเปลี่ยนไปทุกคนเป็นหนาวหนาวทุกคนเลยรุ่นสวัดส,สด์มือที่สองสบายดีมือที่สองหนาวแล้วได้ทุกคนเอ้ยบนันนีไดคือสีเวลคัมทูแลวดูหนาวบานันนะีเม้นคือสีเม้นแล้วทุกคนเลยแลดูหนาวห้ามาแล้วนะดูแล้วด,ดูหนาวห้ามาเยือนแล้วดอกหญ้าตามกังดา่าเหลอมอ่เหลอมปุ่งคือสลานข่าวสลานอยู่เลย สีอิฐสีมงสีเลืองเหลือมีครบโอ้แลดูหนาวเข้ามาเยือนนะทุกคนเลยเป็นหนาวจ้อยนะนะค่อยกับเป็นตั้งในจินระชาติค่อยเอาเปนี้เอามาแล้วนะปกติค่อยเอาเปเคานีนะวันนี้ค่อยเอาเปรีไลเอามาเพราะว่าค่อยหู้สึกว่ามันต้องหนาวในนอนนะคพรกเลยเอาเปรนี้เอามาเท่นมันสีเพื่อความอบอุ่นดีกว่าเปตัวนั้นตัวนั้นมันใสระดูฝนทุกคนเลยมันสบายกับพกพา้ายตัวนี้ใสระดูหนาวมันหนาได้ ถ้าหากว่ามันหนาวกันนีเข้าก็สิเอาผ้าเอามาแต่รอบนี well, we well, goodness, the Não, dude, okay. Still, ้ยังบนทนนเอาผ้าเอามาเดี๋ยวข้าสิห้าให้กินกินข้าวก็ทุกคนจี้เห็นก็คอยนี่ยังคึดนหญ้าอยู่ดูนี่มันบนมีน้ำเลยทุกคนอึดน้ำคอยสิงหญ้าไปจี้อยู่พุนนี่มันหญ้าทุกคนสิงหญ้าพุนแหละยหญ้าบนมันมีน้ำมีน้ำอย่เเรือข้าต้องลงไปโกดเบื้องน้ำเบื้องนก่อนหมอทุกคนลงไปโกดเบื้องน้ำก่อนถ้ามันพอาสได้ข้ากันจี้อยู่นี่แบบน้ำมันมันไก่บ่น น,น,นั่นนะ่ะนะมันหลางมือหลางผืน้าดเพ đấy, ะว่าโคสันไ่นลงไปเยี่ยมมก่อนเอออย่างได้อยู่ทุกคนอย่างได้อยู่วังเตอร์นี่มันหลางอยู่นี่น่าจะได้นี่เอากลิ่นอยู่วังเทิงพวกกลิ่นหนับมันหนํามันหาดว่างได้มันยาไหลแล้วนะ มันหมดแล้วหมดแล้วอันนี้คือห้าสียู่นี่นะยู่ได้แต่รอบเดียวรอบต่อไปห้าสีมาอยู่บ็ได้น้ำมาสีฮื้หายไปพื้นแห้งไปในตู้คงมั่นเองตามการเวลาอาแล้วมือสาวนี่ยังวาหนาวจะดีๆอยู่นี่วอาทิตโคเห็นฝน,นปรกมาแล้วทุกคนเอ้ยเห็นแล้วกาดเลยบบน,นี้นะเห็นในเรื่องบน,นี้ ฝุ่นได้นี่ไดอั้นในดังฟืนดังไฟซ้ำหากไปหาน้ำมาได้แล้วฝุ่นผมว่ามืดอยู่คืบๆอยู่ทุกคนเอ้ยจปสีรอดบรอดแล้วนี่นะ ไม้สานค่าทุกคนนี่รอบนี้นี่ค่อยบริเทดอันหนังกรอบเด้บริเ็ดอันอีเห็นหันนะเขืองห้าโบกครบทุกคนค่อยบริ ử, ถือผลหรือมากนะผักยาค้าไทยมันบม่มีได้บม่มีผักบ่มียาแล้วอ,อยู่เพิ่นอยู่สัน้นป่ายฝนทุกคนน,ะนี่ท่านปุ๊ท่านี้ปุ๊ไม่นะุ่มันเคยมีกับมันยุบมาแล้วยุบตอนฤดูฝนนี่ถือมาแต่เกิดกับเป็งโน่นนะ แยวป่นผักกาบกระบบมีเฮ้าสีเห็ดยางแหงไหว้กลับบ้านตอนขอบโคดรอยู่บ้านคน เดี๋ยวสีนึ่งเข้าไว้บันนี้นะข้าเขาก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้ทุกคนนละยยิ่สูงน้อยหนึ่งยามันถ้ามันสูงนี่ข้าต้องหาฟืนต้นยิใหญ่มาสุ่มคือความหอมมันถึงทุกคนเอาเข้าวหอมไม้กระบางก่อนเพราะว่าบันเข้าไปชําแรจเนื้อนนะ่โมข้าผัดข้าเข้ามาอยู่นี่นะ เอาสีนึ่งแบบนี้เลยได้นึ่งแบบลามเอาเฮามีวิธีวิธีของเฮาเฮาสีนึ่งแบบว่าตั้งปลายกับบ้างขึ้นทุกคนเลยเฮาสีโบดยเลยเฮาสีโบดยลงเฮาตั้งปลายกับบ a ง g ห้นเฮมันเข้ามันเลื้มไหนแล้วน่ะเลื้มายหื้นนลนะว่าอะไรกะน้ำมันเดือดเฮาเผาไปเลื้มมันอายเป็นไอกุมกุมกุมสักพักนึงเฮาจังดยปลายลงทุกคน เฮดเท่าข้าวเหานุ่มดีถ้าเอาเข้าไปาเผาแลยด้วยปลายพร้อมบ้านนะข้าวแข็งทุกคนนะกินกับโบเซบกืนกับโบได้กืนลงไปกับข้าวข้อทุกคนเนะแหละเลยเฮดสูตรนี้นะข้าวอ่อนข้าวพร้อมสูตรตังไก่บ,บางสิก่อน ถ้าห่านึ่งป้องเดียวแบบนี้นะะเฮ้าปาตามลําพังคือเฮ้าเฮ็ดหนึ่งสองป้องบ่ดได้ทุกคนเฮาต้องเฝ้าพริกเพะมันตลอดถ้าห่อเนึ่งสองป้องนะั่นคือแลวแล้วก็แล้วนะเฮาตั้งเซอร์ไฟแล้วก็มีแต่ซูมไฟหฮอแลวก็แล้วถ้าแต่มันอ่ายืนทุกคนนะบ่ดได้โครหรือมั่งไหตัวนั้นแต่ตัวนี้นะต้องได้พริกเพะตลอดถอมันสุกไหวรนะหนะวนะุ่นนี้เห็ดรุ่นนี้สุกไหวรุ่นนี้จะสุกไหวกว่ากัน thì bình kỳ ninh thôi con Hòm thì xói bình luôn ní này, này Bình thì ơn, bình nam mà bình Bằng luôn cả cùi đấy, bình bằng luôn cả xe Là cả in tàm, bình nham, bình ăn Nham xếp xếp đây đây. ได้ประมาณหกจิตตนะมาเจมกินจำเสพเลยอหอมได้บิงรุ่นนี้นะยหมดที่กูเลยธรรมดามันบิ้งมันสิคิวอันนี้มันมีคิวเลยคือสีึ่นคือสีนกคืน,ค,น,น,ค,นคือนกบินงนาน้าวึกนะนะ dơ dơ kiểu luôn nè ยูดะพุ่งมันหนาโบด้มีเลยทุกคนเลยมีแต่แต่มะข้อมมะข้อมกับมะเข่งทุกคนเลยมันมันกินมะเข่งมอคืนนี่นะอยู่ดะพุ่งหง่มันนี่มันกินมะเมข่นนนะทง,งที่มันกินก้อนนั้น,นนะั้นมะข้อมะข้อมนะตกไปอยู่ทา้งสาแก่มันชนมะเข่งยนะังยูยังอยู่ดะโหพุ่งมันนี่ไหลใสอ้คักทุกคนเลยเดี๋ยวสิบเฮ็ดปิ้งใสเกลียวห่างไงนี่คักเลยได้นี่กิงใสเกลียวห่าง โอไหลอ้อนี่โอ้คักคักคัก ในของฝักครอบครัวแล้วมารอบนีบ้บ่เสียเทียวแล้วทุกคนเลยปรับโคูคเขายุบดีเหมย่ไปแล้วว่าแล้วขากลับพมิง่งขาเกี่ยวกลับถึงแล้ โบได้เห็นหน้าเห็นอมนี่พึ่งอริเลทุกคนนีตั้งแต่น้องมาบาได้เอาน้องมามาแล้วกะน่เห็นหน้าอีเลยแล้วก็ทับน,นี้ là bà này say kiêu hàng không? Chặt menu say kêu hàng xếp xếp mà này. เคอเลยทุกคนเคือสีได้กินแล,นะล้วปีงใสหอกะลืองเมะแล้วนะอันนี้แห้มคัดทุกคนคัดลีตุ๊บโ<า><า>อ้ทุกคนบ่อยากบ่พื้นดี่จริงจิเลยคักถักน้อปีงใสกิยวหางเขาก็ได้ อันนั้นต้มขิงในอันนั้นต้มของในสีมันนีงามทุกคนเลยงามขนาดเฮาเอาไปตองปกุกเอาสีมันงามมอฮานีโอเคเลย ลอยนี่ป้าเลืองคักแช้ชุดยอดชุดยอดนา่งกินซีเลอร์บาลน,นี้ไม่ใช่สีหมาะสมเอาไกไก่ไฟทุกคนเลยแถวนี้แหละไก่ไฟได้เอามงนี้เลยมาเด้อทุกคนเด้อบอลน,นี้เด้อ ข้าวข้ากับสองบ้งางชอบจะกินืัอนี้นะสองเมนูเมนูปิง้งไส้เกี่ยวหางกับต้มสุมขิงในแซ่บืัอนี้นะ,อะโอ้ยม่ได้ปเปล่งนแก้วเลยเปลี่ยแก้วก่อนทุกคนเลย สันบบเลียวด้านนี้นะมีเมนูปิงได้กว่ามันก็เยอะเห็นหันทุกคนเลยแต่คืงเขามีครบ เราห่ากันดิโอ้เซ็ตเซ็ตชอบจะได้กินข้า,าวเซ้าทุกคนเลยประมาณใบโมงปลายเห็ดกินเห็ดยู่เลวอันนี้ลืมหั่นทุกคนเลยเดี๋ยวห่อไปหั่นก่อน ฉันกิ่นบุคคลนี่นบริหัน คัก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  uh huh. หาปุ๊กมานนะค uh huh. ักเลยตัวแจวเนี่มาเดอบันนีเดอร์กูจะได้กิ่นแล้วบบนี้นะค uh huh. ักอือ uh huh. พอเโหหิ้อุ้มตัวหงุดหงซ็น่ากินนะยิงไส้เกี๊ยวหางนี่เป็นเมนูหนึ่งที่แนะนำเลย เปรงมันมันอันนี้นาะงามนี้นะมันมันทุกคนนะมันเกินไปสำรับคอยนะพอดีกินนะประมาณประมาณเดือนเปรเห็นอมพอดีกินถ้าหอดเดือนสิบเอ็ดแล้วมันมันพอดอเปรงมันอลไรนี่นะ mình hôn cũng เล้วไปคับหนึ่งทุกคนเมนูของเฮากะยังเลือแต่พวกอันเนื้อย่างเนี่ที่มันยัง่ทันแห้งคักนะเดี๋ยวกินนิดจินน้อยจากเงาะอ้อเสือ้อถุงเสือเ้อผืนห้อยไว้ที่สูงเดี๋วย่านหมาเจ้ามาปรับมาชาวบ้านเขามาเห็นหน่งงับไปตะซวงทุกคนนะี่อันนี้นเฮ้าสิเอาเมื่อไว,ไว้ฟาครอบครัวอยู่บ้านนะ เาอยู่บ้านกับบมี่ผีกระกินทุกคนเลยลู่เมยอยู่บ้านกับบมี่ผีกรนะกินเฮาเองกับมาดป้าแต่เธอกับบกขอยมานมานกับมันมานชัดเพอแต่ชั้นนี้คันมานกับกับขันมันใหญ่ชั้นนี้กับกับสิเลือเมื่อบ้านอยู่ทุกคนเลยถ้ามันน้อยเป็นกระหอ,อกกระแห่มันมีเลือเมื่อนะดำตูวดำเลืออ่ะเดี๋ยววิดีโอนี้กับข้อเองกับสิไดฟ,ฟ้าชั้นนี้นะขอขอบเจรทุกการติดตามครับส้มเดี๋ยววิดีโอหน้าพ,อพอ่อๆได้ไหมทุกคนบาย